เปลี่ยนไปถึงเพียงนี้ หมดความเข้มแข็ง และเหตุผล ไป
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับรายการ รายการเกมอาซัมเมอร์นั่นเองนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอน เอ้ยสอนการดาวน์โหลด แอปอัดหน้าจอแอปพลิเคชัน โดยที่ไม่ต้องโหลดนะครับ ก็ย้ำนะไม่ต้องโหลด เข้าไปที่ Play Store กดแอป กดตรงค้นหา พิมพ์ไปว่า โม บีซิน นี่ คลิกอันแรก กดติดตั้ง แล้วก็เปิด แล้วก็ ต้องกดติดตั้งเหมือนกันนะ ไม่งั้นใช้ไม่ได้นะ ก็สมมติติดตั้งเสร็จแล้วก็ ขึ้นมาอย่างนี้นะ มันจะให้มีการสมัคร Gmail สมัครอะไรคนก็สมัครไปแล้วก็เข้ามาตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้คือตัวปรับแสง ปรับแสงนะครับ ที่ว่าความสว่างหรือไม่สว่าง อันนี้คือไม่สว่างเลย มองอะไรไม่เห็นเลย อันนี้คือปานสว่างปานกลาง แต่อันนี้สว่างมาก ก็เอาสว่างมาก ตรงนี้ not ยู เอส อี ก็คือถ้าเกิดเราปรับเป็น ยู เอส อี ก็จะไม่ได้ ก็ต้อง เอ้ย ต้องปรับเป็น not ยู เอส อี นี่ ตรงนี้คือความคมชัด ของ วิดีโอที่เราอ่าน High ก็ไม่ได้ เพราะมันสูงเกิน ต้อง ลาวเวโล อะไรก็ไม่รู้ ผมปรับเป็นนี่ ก็ตรงนี้เป็น สี่ร้อยแปดสิบ พี นะครับ ตรงนี้ สิบห้า คือ เอฟ พี เอส ที่มันขึ้นเขียวๆอย่างเงี้ย แต่ของผมมันยังขึ้นอยู่ไม่รู้มันเป็นไร ในเขียวๆกรอบข้างๆ ตรงนี้ก็สำคัญนะ แต่ผมไม่เปิด ผมไม่ถนัด อ่า ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ เอ้ย ยังยัง พออัด พอ พอเราคลิกเริ่มอัด มันก็จะขึ้นวงกลมอย่างเงี้ย เอ้ย ไม่ใช่ดิ กูไม่ได้จ้าเนี่ยขึ้นวงกลมอย่างเงี้ย เออ เนี่ย แล้วมันก็จะขึ้นหน้า หน้าจอนี้ ให้ไปตั้งค่า ก็เนี่ย ก็จะขึ้นมาหน้านี้ แอปนี้สะดวกสบายอัดได้กี่นาทีก็ได้ เป็นชั่วโมงก็ได้ โดยที่ไม่ต้องรู้ การที่เรารู้นี่เครื่องมันจะเสียประกัน ทำให้เครื่องเราพังง่าย หรืออาจเสีย และประกันก็จะไม่รับซ่อมนะครับ ก็ ใครที่มีอะไรสอบถามก็นี่ครับเฟซผม เดี๋ยวผมเปิดเฟซตัวเองให้ดู ท่านผู้ชมก็แอสมากันได้นะ อ่า T N K R I G D E C H R I T O มันจะเป็นรูปผมนะ เนี่ย อ่า นี่ ก็ ไปกันเลยครับ ก็ขอ จบไปเพียงแค่นี้ สวัสดี